ยายละม่อมพยักหน้าเบาๆ สีหน้ามีแววครุ่นคิด มันก็เงียบแบบนี้แหละลูก อยู่ๆไปก็ชิน แต่ยายขออย่างนะ อย่าออกจากบ้านหลังตะวันตกดินเด็ดขาด ได้ยินเสียงอะไรก็อย่าขานรับ อย่ารีบกลับด้วย คำเตือนของยายทำให้เอ้ยขมวดคิ้ว เธอหัวเราะเล็กน้อยทางตอบ ยายพูดเหมือนละครผีเลยค่ะ แต่ยายละม่อมไม่ได้หัวเราะตาม เธอหันไปหยิบผ้าขาวมาพันไหล่แน่น เหมือนจะป้องกันอะไรบางอย่าง ที่มองไม่เห็น คืนนั้นเอื้อยนอนในห้องไม้ชั้นบนข้างห้องของยาย เสียงลมพัดใบไม้คลืนครางตลอดคืน ความเงียบในชนบททำให้เธอนอนไม่ค่อยหลับ เสียงนกแสกว่าวมาเป็นระยะ แต่สิ่งที่ทำให้เธอตื่นขึ้นมากลางดึก คือเสียงร้องเบาๆที่ดังมาจากทางป่า ข้าวข้าว น้ำน้ำ เสียงนั้นเบาราวกระซิบ แต่ก้องอยู่ในหูจนเธอต้องลุกขึ้นมาฟังให้แน่ใจ เพื่อเดินไปที่หน้าต่าง เปิดบานไม้เก่าๆออกช้าๆ แสงจันทร์ส่องลอดต้นไม้ลงมายังลานหน้าบ้าน เงาไม้พาดพื้นดินเหมือนนิ้วมือยาวๆ ที่